สวัสดีครับ วันนี้ก็ พามาชมรถนะครับ มาชมรถคันนี้ก็เป็น Toyota Hilux Vigo Champ นะครับ เดี๋ยวผมแทนภาพให้ดูนะครับ พา ดูรีวิวรอบคันนะครับ สียังดูดีนะครับ สียังดูดียังดูสวย มีตำหนิบ้างเป็นจ้ำๆนะครับ เป็นจุดๆนะครับเป็นรอยสี สีลอกสีถลอกอะไรอย่างเงี้ยมีบ้างนิดๆหน่อยๆนะครับ แต่โดยรวมก็ถ้ามองอย่างนี้ก็ ไม่มีตำหนินะครับ รถคันนี้เป็นรถเปลี่ยนสีมานะครับ เป็น Vigo Champ นะครับ ตัวนี้เป็นแชมป์ smart cab นะครับ cab เปิดได้ปี 2011 นะครับ ปี 2011 นะครับ ให้ดูภายในนะครับ ภายในก็จะเป็นตัวไฟฟ้านะครับ ตัวนี้เป็นกุญแจรีโมทนะครับ ระบบรีโมทกดปิดเปิดประตูใช้งานได้นะครับ เครื่องเล่นนะครับ เครื่องเสียงไม่รู้ว่าติดหรือเปล่านะครับยังไม่ได้ลองดูนะ ไม่น่าติดนะครับ อ๋อติดนะครับ มีติดด้วยนะครับ แต่ว่าไม่มีเสียงนะครับ โอเคครับระบบแต่ใช้งานนะครับ รถเครื่องดีนะครับ ขับดีนะครับ ช่วงล่างโอเคเลย นะครับ วิ่งวิ่งดีครับ ตัวนี้ก็จะได้เป็นท่อแต่งนะครับ แล้วก็เป็นทรงที่มันเขาแต่งมานะครับ เดี๋ยวฟังเสียงเครื่องนะครับ เดี๋ยวฟังเสียงเครื่อง ครับตอนนี้น่าจะ remap มาแล้วนะครับ ระบบไฟฟ้ากระจกใช้งานได้นะครับ นะครับ ดูนะครับห้องเครื่องนะครับดูเลยนะครับ เกจยังอยู่นะครับ ตัวหนังสือครับยังอยู่นะครับ ฝากระโปรง ดูเอานะครับ ตัวนี้เครื่อง2,500นะครับ นะครับดูนะครับ เครื่องดีครับความร้อนไม่มีปัญหาขับไกลสบายนะครับ คันนี้ ขายราคา 185,000 บาทนะครับ 185,000 บาทสนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้นะครับ รถอยู่อำเภอเทพรักษ์จังหวัดนครราชสีมานะครับรถอยู่อำเภอเทพรักษ์นครราชสีมา พี่น้องบ้านใกล้เรือนเคียงนะครับ แถวนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าสนใจก็ติดต่อมาได้นะครับ อยากจะดูรถอยากจะอะไรหรือทางไกลก็ตามนี้เลยนะครับรถ เอกสารครบโอนนะครับ ภาษี ขาด1 ปีนะครับ1 ปีกว่าๆนะครับ แจ้งไว้ก่อนเลยนะครับ โอเคนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามด้วยนะครับ